ปิ้งไก่สุกแล้วจ้า ปิ้งละ 20 บาท ไก่ลาดหอมๆ เด้ ไก่ลาดแท้ๆ เลยแหละเนาะ 20 บาทอันนี้ มื้อนี้ขามันน้อย อีแม่ลาวอาจสิขาย 20 คือกัน แต่เก่านะคันขาใหญ่ปีกใหญ่นะ โตใหญ่ อันนี้มันไก่น้อย ไก่เป็น 20 25 อันนี้ ปีกใหญ่อยู่ แม่เป็นปีก ปีก 25 บ่ แต่ว่าขาคือบ่ได้ใหญ่ปานใดวะ ไก่น้อยขาย 20 เนาะตัวนี้เนาะ ปิ้งไก่อีแม่ ปิ้ง แม่จักโตมื้อนี้แม่ สองบ่ สองโตจ้า แต่ว่ามันโตบ่ใหญ่เนาะ สอง สี่ หก แปด 10 11 ได้ 12 ปิ้งติสองโตนะแม่
บ่แล้ว มี 15 ปิ้ง มันปิ้งก็เอาไปได้ 50 บาทอีกเด้
มีไผซื้ออีก
เขาก็ซื้อไปปิ้งหนึ่งเด้
สอง สี่ หก แปด 10 11 12 13 14 ไม้ ไก่สองโตได้ 14 ไม้หนึ่งติ
ขามันละออกไปละ
อันนี้ 25 เด้อเนี่ย บักใหญ่หนึ่ง
สองขาก็ 25
25 บาท
50 สองเราเอาไป
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวหลอยสิตากซี้นแห้งจั่งสิเฮ็ดแจ่วบอง ให้อีแม่ไปขายคู่กับปิ้งไก่
ในตู้อันเด้อ
เพราะว่ามันต้องใส่ซี้นงัวเลยพี่น้อง แจ่วบอง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง ยามมื้อเช้า แล้วก็ส้มผักเนาะ ผักมันแพงยามนี่นะ
มีวันยังบ่ร้อย
จักวันยัง ปิ้งสุกแล้วเรียบร้อยแล้ว กำลังสิไปขายปิ้งไก่กับอีแม่พี่น้องจ้า
ไปนำมึงแม่ออกเดียว
ไปนำ อ้อยให้เด้ อยู่กับให้มันเบิ่งกัว เขาเจ้าซื้อหาปิ้ง
เลือกเอาหาเจ้า
แต่ว่าปลานิลเฮาพัดได้แต่โลกว่า หรือมื้ออื่นจะไปส่งให้เราอีกบ่เนาะปลานิล
บอกเขาเจ้า
สาม มันก็ปิ้งละ 20 บาท เขาเจ้าเอานะ 100 หนึ่ง ก็ได้แต่ปิ้งนั่นนี่แหละ สอง สี่ ตัวนี้ก็ 20 เนาะ ห้า
เอาหัวมันใส่น้ำ หัวมันได้สับก่อน ถ้าบีเขาอย่างดีเด้อหัวมัน
ยังจักปิ้งบัดนี้ สอง สี่ ห้า หก เจ็ดปิ้ง พอเขาซื้ออีแม่ไปแล้วเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
ครับ สบายดีพี่น้อง
สบายดียามมื้อเช้า กำลังสิไปขายปิ้งไก่จ้า คั่วสองโต แน่มาดูแม่ ถ้าอุดหนุนด้วยเด้อเนาะ เมื่อวานกับพี่ตูนอุดหนุนอีแม่ไปหกปิ้ง อาใส่แม่ โอ้ เป็นตาอยากจะหิวข้าวเลยเนาะพี่น้อง หอมหอม
หอม
แซ่บสะอาดพี่น้องมาโลด เบิดบ้านก็มีฮ้านเดียวนี่แหละปิ้งไก่นั่นก็ได้
ไปมาหลังก็เบิด
คันมื้อใดได้ไก่ก็สามโตพี่น้อง มันหาบ่เห็นไก่ก็เลยได้คั่วสองโต จะไปนอนทางใดจะว่าเสียอีกแล้วบ่จัก
เสียอยู่แหละ ไปเอา
ไป
ไปลงหอดจะบ่เลาะแถวบ้านก็เบิดไปจักแหละเนาะ
กำลังสิไปขายปิ้งไก่พี่น้องเนาะ ไปกับอีแม่ เดี๋ยวสิออกไปเกือหมูอยู่นาเลย ไปขายทางนามื้อนี้ ยายจะแล่นไปอีก เธอดิ้นบ่ดึงมาเบิดนะแม่ ไปให้มันก่อน 7 โมง คัน 7 โมงเขากินข้าวเช้าแล้วแถวบ้านเนี่ย กินข้าวไว ออกไปขายปิ้งไก่อยู่นาเนาะมื้อนี้ ยังบ่ทันได้ออกไปทางนาจักเทื่อเด้พี่น้อง เพราะว่าสะลอยว่าสิไปขายทางนั้นแล้วก็สิเกือหมูเลย สวยไวคือหยังนี่ได้ยามนี่นะเนาะ ฮอดนาพี่น้องจ้า ไปย่างยาย ไก่เพิ่นสองโตพี่น้อง คั่วเนี่ยได้กำไรน้อยเดียว เจ้าเฮ็ดปิ้งใหญ่โพดบ่จักแม่ ไก่ บ่ คันไก่โตละโล โลกว่าได้กำไรอยู่ อันนี้มันน้อย ไก่บ่ฮอดโลซ้ำ เดี๋ยวสิย่างไปขายทางพุ้นเนาะ เฮือนส่งทางนั้นยังบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้อง เลาะไปขายปิ้งไก่ ห้ามดื้อเด้อ ไปนำนะ ไผยังดำแม่นทาบ้านเฮานี่
เบิดแล้วแถวเขาดำผู้เจ้า
เออ
โอ้
ไป
อยากไปให้ยัยเพื่อนทั่ว
ได้หลายแล้วป้าต้องดำนานะ เออ อุ้ยห่านเจ้าบ่มีไข่ห่านบ่
แต่
เฮ้ยบ่มีใครห้านบ่เฮ้ย
คนถือพาแล้วเขาว่าให้กินไข่ห่าน ลูกสิสลาดแม่นบ่พี่น้อง
รถมาแบ่งที่หา ล้ำสายล้ำน้ำ แต่ว่านี่เพื่อนใหญ่เขาก็เบิดสองตัว นะคะ
มาเลาะขายปิ้งไก่กับอีแม่พี่น้อง
ปีละ ปีละเศร้าบ่ให้หา
ให้เราหา
ไม่ใช่
ปิ้งนะ25
ไม่ใช่ตัวเศร้าแบบนี้
ไก่นั่นนะ 20
เจ้าก็มีอยู่หั่นแหละ
ไข่ห่านเจ้าบ่ได้ขายบ่ปะต้อง
ปีก
ไข่ห่านน่ะบ่ได้ขายบ่
มันภาคเลยเด้ออันนี้เช้าบ่
เออเจ้าเลย
เจ้าพากเอาลูกมัน
ไปช่วงนี้นะเช้าหาเมื่อตัว เกาะขา
คามันตัวมันนอนน่ะก็เช้าคือกัน
เจ้ากันมันหน่อยดิ
ไก่มันบ่ใหญ่
ราคาใหญ่โหมันสิได้ลายอีหยังดิ
ตัวนี้นะตัวนี้นะเช้าบ่เฮ้ย
เช้า
ไปที่สระเห็ดกินยังบ่กิน
โอ้ละเมาเบิดบ่
ปะตองละเมาสี่หาปิ้งพี่น้อง
ลองอันนี้จะหาบอก
เออ
ที่เช้าเนาะหา
ยังมีคนมาดับอยู่บ่เฮ้ย
มาคอดับมักแรกแต่มันยังบ่มาใครเป๋มาซอย
แรกมาดับตัวอีกเลย
แต่จากมาคอดับยังบ่มาอุ้ยไปได้มาได้ตองสวยเพนยังบ่มาอยู่ ตอง
แต่ว่าก่อนเลยเถอะ สี่หมัดจักแพงใด
ไปจังใด
สี่หมัด
เฮาตี้ยังบ่ได้ครึ่งอยู่ได้เรียนเดียว
เป็นงานแปด เป็นได้หาบาท
ทุกอย่างได้ซะแม่
น้อยใจยังสอย
ลืม
โอ้
บ่
<laughs> เฮ้ยกูลืมสองอย่างเลย <laughs> ลืมมันนี่ไหน
ยังบ่เคยออกมาทางนี้จักเทื่อบ่ฮอดให้เซินซะอีกเหรอ
เอาคนดินไปหากับอันเด็กน้อยช่วงนั้นนะเขาจะได้ <laughs> เชิญเอาชื่อมาเขาไปกินข้าวเขาว่า
มื้อแลงจังคั่วอีก 3 โตพี่น้อง ปิ้งมื้อใดก็บ่ได้หยัง
เยอะเลย
เลาะหอบ่ได้ทั่วบ้าน
เขากินข้าวเซล
มื้อแลงจังคั่วจัก 3โตแม่
ไปสิตำมาโค้งให้เขากินมันบ่หลายคนแต่ที่ใหญ่น่ะก็ปิ้งนึง เอาเวลามา
แม่ไก่ยังจักโตแม่
สาม
มื้อแลงพอดีสั่งไว้อีก
ไอ้แปะเราจะใหม่
ที่เองว่าใส่กวนตัวหาอีร้อยอยู่อันของใส่ปีไก่นะ อันฝาน่ะก็มีอยู่ฝา
เอามาเบิดยังไงปะสองตัว
อัน เองก็ชื่อมื้อนั้นก็ปลารถแล้วก็ใช้อันหนึ่งประคออีกก็200,000
ชื่อในไสปลารสแล้วคือมี
อันนี้ เห็ดแห้งให้ด้วย ซื้อในวงน่ะมี
ขอบใจหลายๆ
เออปะ ขอบใจเด้อป้าต้อง
แต่ว่าอัน ที่ว่าสิป่นปลาแต่เที่ยงบ่ป่นแล้วสิตำบักหุ่ง
แต่จะย่างต่อพี่น้อง
พอกิน บ่หลายคน
ปีนี้ข้างในจะมีหง
เออสิให้เออก็มี
เออก็มีอยู่ในอิสระดี
อันนี้มันเจ้าแกงปลาค่อยใหญ่ให้ลูก
มักแตงมึงมือมึงเฮอกันกินได้แล้ว
เออใหญ่แล้วเฮ้ยกระปุกแค่นั้นเองต้องกินไรเองที่เจอฉีดยาลงไปเฮ้ย
ขายง่ายเบิดไว
โอ้
เองลงรถที่หา
กินหาหาโอ้
เราปลูกขายบ่แม่
บ่เหลืองามเป็นผู้ติ่งผู้ห่า
เราปลูกดกเนาะให้เราปลูกมะพริกกระดกได้
มันเป็นน้ำข้นว่ะ
รถมาแล้วแม่ หลีกรถก็บ่ถึกทางยายเอ้ย รถสิต่ำ เบิ่งแน่พี่น้อง
ไปที่จะเดินทางกอกกอกกอกนี่นะ
มาทางนี้ได้ยินแต่เสียงรถไถทึดทัดทึดทัดอยู่
ช่องไม่รู้หรือว่ากอกกอกเบิ้ง
แม่ลงไปหาไอ้เซิร์ชทุ่งนาพุ่นแม่
ลงคุณแล้ว
เขาเจ้ากำลังสิขึ้นมากินข้าว น้ำบ่มีแต่ว่ารถไถนะเทียงทึดทัดทึดทัดอยู่ เบิ่งในแล้วมีนะเราน่ะมีน้ำเซยพี่น้องฝนตก ฝนตกสุดก่อนนะเบิ่งในน้ำให้นาแล้วนะ เราเป่งลงไปเนาะ เขาเจ้าก็เปิดดำอยู่แถวนี้ เลาะขายปิ้งไก่ เขาเจ้าดำนากันแซวแซวอยู่แถวนี้นะ มาทางเฮาพอบ่มีน้ำนะเขาเจ้าตีนบ้านเลยเขาเจ้าก็ เป่งคลองลงเลย
อ้าวบ่ขึ้นมายังไวเธอ
ขึ้นมากินข้าวเช้าเลย เขาเจ้าลงไปแต่เช้าเลย
โอ้ยบักลูกบักลูกบักลูกจะพันมันแห้งน้อยฮะ
เบิดแล้วแม่ปิ้งไก่
หมดครบบ่
ปีเดียว
ปิ้งหนึ่ง
หมดแดงครบอ่ะ เออไม่อยากมันยังที่มาเลย พ่อเอง
5 บาท
ในหันนะเราเอาสี่ปิ้งหาปิ้งพอ
อร่อยอ่ะ
ไปเอาเงินน้ำยาลูก
อ่ะลูกอ่ะ
ขอน้ำยา
โอ้
เอาขึ้นมาไว้เถอะจ้ะ
อุ่นเลยอ่ะเขา
ลงจักโมงเดี๋ยวนี้นะ
สบายดี อ้าวลงว่าง
ซุมเจ้าคือมีน้ำบ่ไม่เชิญ
ป้า7 โมงขึ้นมากินข้าวเลยบางที่ร้อยไม่ชูมึงนะ
ได้ให้หนึ่งกับกันเนาะอ้าว เห็น <laughs> เจ้ากินอีไหนเอาลงมากินข้าวสู้ มึงเอาใส่นี่นะ
เอาปิ้งนึง หัวชายย่างลง
พ่อมึงก็ปิ้งบ่เนี่ยมันคือดินเออไม่ใช่อยากได้
ฮะ ไม่อยากได้อย่างเดียวที่ให้ตามผงนั่น
<laughs>
พอมึงปิ้งไปเบิดเลย
พากันกินกับข้าวบ่
เออ
ปิ้งเดียว
เรากินกับข้าว เอามาเอา
พอดีเบิดเลย
นางกัน
ขอบใจจ้า
ข้าว
อ้วนบ่
งามเลยเด้
เนี่ยอ้วนจริงเอาเฮามันสิอ้วนโพดนั่นที่
ช่างมันโอ้ย
<laughs>
บอกว่า
ข้าวบานแล้วลูกอัตนา
ขึ้น4-5 โลแล้ว
20 บาทแล้วลูก
คันจะได้ปีกใหญ่นะจังคายเซาหา <laughs> มันไก่น้อยอันนี้นะ
ขอบใจขอบใจ
เจ้าก็เฮ็ดไว้โลดยามนี่
มันเบิดได้อยู่ข้างงานกะ
เอาไปให้ไม่ใหญ่แม่คือดิเราสิกินกับข้าวหัว
เออเนาะลืมเนาะ ลืมเลยกูนะเฮ้ย
เป็นลูกผู้หญิงนะฮะเนาะ
เฮานี่
ได้ผู้หญิงบ่ได้มีผู้ใดท้ายนาได้คุณน้อหลาน
โอ้ยสามทงกูไปขัว
เจ้าคือสิว่าเฮาได้ลูกหน้าขาวได้ลูกผู้หญิงบ่
บ่ เป็นน้ำคน
<laughs> จักแล้วมันบ่ทันหลายเดือนมันทันเข้าผาบ่จัก
บ่ อันเจ้าบำรุงได้ดีมันก็บ่เป็นหยังน่ะ
เออ ไม่สู้เราสว่างว่าสลอยหน้าขาวบ่ ก็บ่ขาวดอกเนาะ หน้าเริ่มเข้าผาเลย ถือผ้าปะถือผ้ากันหน้าสลอยเป็นจังซี่ มันมีกะเป็นน้ำแนวพี่น้อง แล้วถ่วงสิได้ลูกผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงแล้วสิเป็นผู้ชายนะ นี่แหละเดือนที่4แล้ววันที่19ก็จะฮู้เพศเลยนะ สลอยคองเด้ คองให้มันหอดหมอนัดไว้แต่ละเดือนอยากไปหาหมอ อยากไปติดตามอาการลูก
เอาลานยินคอกออกบ่ได้คักกี่ดอกนี่เขาเห็ดไหนโอ้ยปกตู
โอ้ เรืออันตัวดินทงเดียว
มีปกตูลง มีปกตูลงอีกนะ กลางคืนไพ่นอนไปแถวนี้นะ
จ้ะ
เออ นอนนี่ก็คักเลยเนาะ
ทงเท่าไหร่ไหมตัวดิน
10 บาท
10 บาทบ่
อืม มึงขายจาก
มื้อเฮาขายให้10 ทงละ5 บาทมันเอา10 ทง
โอ้
อีก10เลยบางที
โหสิแม่นั่นแล้ว
ไว้สิฮู้ให้เนาะ มันเอา10 ทงก็แล้วเอา10 ทงแล้วนะ
เออที่คอทอน10 บาทไม่ได้เนาะ
ฮักกะยาดอก
และอัน เดือนใดสิอยู่
เดือน12แม่เฒ่า
เออใครอยู่ดอกแล้วเขาแล้วนับหมด
ขอบใจหลาย
อืม
อยู่ก็ได้ แต่แม่มาขายลูกชาวก็มานำ
ชูบรันชูน้ำเบิดน้ำใช่บ่
วงจูบดับ
ได้หลายเติบบ่
ได้แถวหนึ่ง
แถวเดียวหนึ่ง
เนี่ยมันก็จังจ้ำกันกับไข่ดำแล้วมีแต่แมวเชิญแล้วมันสิแล้ว
แล้วมัน
หน้าเราหอดใช่เนี่ย
พูนกกม่วงพูน
เออ
ยังแต่นอนกกม่วงของมันน่ะ
แล้วมีน้ำเบิดบ่นะ
อันแถวนี้ก็มันดับน้ำพ่นเลยมันก็สิเอาน้ำพายมันขึ้นมานี่มันก็แล้วเบิด
เขาอีติ่มกระดำนา
โอ้ยเนาะ
เขาอีติมนะก็ดับเขาก็จูบน้ำพายเขา
แล้วก็สบายได้บาดที่ทางไปรับจ้าง
แม่มันเชิญนะ
บ่ได้ บ่ได้ไปฮอดเขาอีดำฮอดอ่อนฮอดเขาอีติ่มดำเนาะพวกเขาดำนะ
อีเข้ามานะกา
มาห้ามกินได้บ่หึ
บ่มี น้ำ
ผู้เฒ่าน่ะกินกับข้าวพี่น้องเอ้ยโชดิเนี่ย
เออแล้วว่านั่นแล้วกูก็คิดว่าอยากชื่อเขาไปแล้วเอา
เอาหลาน
เดี๋ยวแต่กับเชิญบ่
หลาน
เฒ่าแล้วเขาก็ให้เอาหลานอยู่เฮือนบัดนี้นะเอาแม่มันแล้วก็เอาลูกมานำ
เออจะว่ากูนี่เอาไปเบิดตระกูลรุ่นชาติจะว่ากูจ้มเมื่อวานนี่ กูน่ะเอา
กินเป็นบ่
ตั้งแต่ลูกแต่พ่อแต่แม่เขาผู้ใดชูมานี่ มาเอาหลานเอาเล่นว่ะ
เอาเด็กน้อยมันเมื่อยแท้เด้พี่น้อง
ห่วยร้าน
เมื่อย
จนสิ
แล้วก็เล่นเจ้า
แล้ว
โซ่ย้อนผู้ใดลางคนนะ
ร้านจะก็เอาแล้วเนาะ เอาเล่นบ่
ถ้าจะว่าบางทีว่า เบิ้ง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 อันอย่าเข้าไปใช้เด้อแม่ อยู่เอาลูกเฮาก่อนได้เออกูบ่ไปดอกกูสิเอาให้มันเบิดจุคนนี้ว่าลูกหลานกูนี่
อืม
นี่แม่นกูปวด
จะโหดออกโลดโหดออกโลดเออ
เบิดแล้วปิ้งไก่อีแม่นะใช่ไหม
กูปวดเอา
เบิดแล้ว
เหลือแต่กระตาเป่า
เออ แล้วแต่กระตาเป้า
ไป
บ่ายเพิ่นละจั่งสิคั่วใหม่
ไปหาเกลือหมูเกลือมัดก่อน เขาดำที่เลยเนาะ
อื้อ
หน้างามเลยนะ
งามหน้าตีนบ้าน แถมสิได้ข้าว
7 โมงขึ้นมากินข้าวแล้ว
ปะ
เนี่ย
มื้องาบาดนี้พี่น้อง หาเกลือหมู
ดำหน้าไว้ คือโตเราจูบเอากันแล้วอีดอก
แล้วแต่ยาน้ำแดง อยู่จังน้อยยาได้
มันงามคือพ้นตกลิ้นนี่นะเฮ้ย
โอ้ย
มันหอดมันลนเด้
แถวผูกเจ้าขายนะขายน้ำนั่นผูกเครื่องมาเขาอีแลมเขาอีแม่อีป่านผูก
บ่ได้ลงไปทางนั้นจักเทื่อให้เนาะ
ว่ามันเบิดเลย
ต้องลังนี่นะเบิด
มาแต่เลาะขายปิ้งไก่มาส่องเบิ่งยายรุ่นก่อน กินข้าวเช้ากับอะไรพี่น้อง เฮ็ดกินข้าวกับอะไรเหรอ
จะกินกับย่างถั่วเมื่อกี้นายพุ่นน่ะย่ำป่ากระป๋อง
นี่พี่น้อง
ฉันจะเอาไปเยืองเท่าใดคือได้แม่งกินนาย
ลงในทุ่งเฮานี่แล้ว
มื้อแลงให้จั่งสิไปก็
เอามาเลือกกินเนี่ย มันเบิดมันลอกปอกแป้งเนี่ยโอ้ยเลือกกิน
คือให้หลายแท้
มันแห่งเป็นตะกิดอยู่ได้เลือกกิน
Thank you
มาคลอแค่
สบายดีพี่น้อง
คลอคะเละ
อีแม่ตายเบิด
เอาบักงามๆมันบ่ได้กินหมากเลยบ่ของเราน่ะเอ้า
ปลูกไม้บ่ให้เพิ่น
ที่ทำอ่ะ
มันเป็นหยังเนาะ
มันเป็นยอดเหลือง
สิเมื่อคล้ายเครื่องอะแซงอันนั้นไม่เมื่อแกงอยู่เพื่อนก็
โอ้
เธออยากหรือไม่
แล้วเบิ่งเคลื่อนคืออยากตายแหงเอามากินแต่ละมื้อนะเก็บได้หลายได้
เป็นเนาะ
แหงมันเป็นแต่กินอยู่
ของอีแม่มันเป็นพยาธิ
เออ
ต้องใช้ดินบ่เคยปลูกไปยัง
จักเดตัวปลูกใหม่
ได้ถุงหนึ่ง
เอาปูนขาเสื้อใช่ลองเบิ่ง
เมื่อก่อน
เก้าลำปี
ขอบใจเด้อ หวานหวานๆพี่น้องมักแตง แตงเยอะรุ่น ไปหาเกลือหมูก่อน สวยเลย ถ้าได้ยินเสียงรถพุทธเจ้ามาละห้องขับบ้าน พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาฮอนี่สำหรับสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อเนาะ ขอบใจเบิดสุขุทุกคนที่เป็นกำลังใจและก็อุดหนุนอันปิ้งไก่ไม่รวยเด้อเนาะ ไปแล้วเด้อสบายดี พูดเสียงลูกค่อยห้องแล้ว ได้ยินเสียงแล้วก็เออห้องแล้วได้